สวัสดีครับ วันนี้เชฟชวนชิมจะพามาทำลาบหมูกรอบแซ่บๆทานกัน สูตรหมูกรอบได้ทำให้ชมไปหลายสูตรแล้วนะครับ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งนะครับ เนื่องจากว่าเป็นหมูกรอบนะท่านผู้ชมจะมีความเค็มอยู่ในตัวนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวนะครับ น้ำมะนาวประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ บีบลงไปเลยนะครับมะนาวสดๆจากลูกนี้อร่อยมากนะครับพริกป่น สองช้อนโต๊ะนะครับ ความเผ็ดตามชอบนะฮะท่านผู้ชม อันนี้เชฟชาติค่อนข้างที่จะทานเผ็ดนะครับ ข้าวคั่ว หนึ่งช้อนโต๊ะครับ ผงปรุงรสครึ่งช้อนชาครับเราจะไม่ใส่ผงชูรสกันนะครับตัดน้ำตาลทรายปลายช้อนชาครับแต่เราก็มาละลายรสชาติเลยครับ อื้อหือกลิ่น กลิ่นเย้ายวนมากเลยครับ ลงเป็นหมูกรอบเลยครับ ลงไป เหลือสะระแหน่ไว้ก่อนนะครับคลุกเคล้าซ้ำครับ อืมตอนนี้กลิ่นนี่หอมขึ้นมาเยอะเลยครับ แล้วก็ลงเป็นสะระแหน่เลยครับ คลุกเคล้าซ้ำนิดหน่อยพอนะครับ อย่าให้สะระแหน่ช้ำนะครับ ประมาณนี้ก็ได้แล้วนะครับนี่ท่านผู้ชม จัดลงจานพร้อมเสิร์ฟครับ อื้อหือ กลิ่นเย้ายวนวางผักชีสักสองสามยอดนะครับ เพิ่มความสวยงามนี่นะครับ เท่านี้ก็ได้นะครับสำหรับลาบหมูกรอบเมนูที่นำมาฝากกันวันนี้นะครับนี่นะฮะเป็นหมูกรอบสูตรเร่งรัดนะครับใช้เป็นวิธีอบไม่ผึ่งแดดนะครับนี่นะฮะกลิ่นหอมมากท่านผู้ชม